สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวสินค้าที่ได้สั่งมานะครับ คือสั่งจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ ว่าบรรจุภัณฑ์มาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ นี่ครับก็สั่งมานะครับ ก็ได้รับเมื่อวานนะครับ ตอนเย็นละนะครับเมื่อเย็นไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เนี่ยแพ็คมาอย่างดีเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ไม่รอยบุบไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย ครับก็แสดงว่าเขาไม่ได้โยนมานะครับ ตอนขนส่ง นี่ครับ ในกล่องก็ เนี่ยมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของ สินค้านะครับก็มีการแพ็คนะครับกันกระแทกมานะครับเนี่ย แพ็คมานะครับชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเป็นยังไง นี่ครับ ได้แล้วครับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเคลือบ ข้างในรถนะครับ ตัวเคลือบข้างในรถเนี่ยไม่บุไม่มีบุบไม่มีแตกนะครับ ใช้ยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเห็นในรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มีแถมผ้ามาให้นะครับ เดี๋ยวเราหาผ้าใช้เองนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ